ไปเฮ็ดงานก็บ่อ่านจักคลิป
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับเนาะ กะพี่น้องที่ตามคลิปที่แล้วก็คือน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นสูงเนาะ ในเมื่อน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นสูงแล้ว อยากฮู้ว่าจั่งหมู่บ้านเก่าข่า บ้านโนนสวรรค์เก่าข่าเนาะ บ้านโนนสวรรค์เก่าข่า เป็นจั่งใดแน่นะครับ ปีนั้นนะ ให้นะ ถ้าทายพี่น้องเบิ่งนะ ที่พี่น้องที่ตามปีที่แล้วนะ ท่วมแบบทางเข้าบ้านนี่เรียบเลย บ่สามารถที่สัญจรเข้ามาหากันได้เลย บ้านโนนสวรรค์เก่าข่านี่เป็นเกาะไปเลย ปีนั้นเนาะ ปีนี้ก็เลยสิมาติดตาม พาพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับนะ Winya ขับรถมาฮอดนี่แหละครับ หน้าโรงเรียนเพิ่นเนี่ย โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เก่าข่านี่ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นเฮาเนาะ ไปรอเบิ่งตรงไหนที่ว่ามันน้ำอยู่จุดใดแล้วนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ ตอนนี้เริ่มคลิปจากนี่ละ จากหน้าโรงเรียนนี่แหละครับนะ ไปเบิ่งครับ แล้วเฮาเลาะรอเบิ่งบริเวณชายน้ำเนาะ ว่าน้ำมันขึ้นอยู่จุดใดแน่แล้วเนาะ นะครับ จะได้เห็นนำกันนะครับนะ นี่ครับ บ้านเขาเจ้าเนาะ บ้านโนนสวรรค์เก่าข่าเนาะ นะครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่ ก็คือเฮาเห็นแต่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ขึ้นสูงแล้วนะครับ เฮาก็เลยอยากมาเบิ่งว่าบ้านเก่าข่าที่ว่าน้ำท่วม มีอยู่ปีหนึ่งว่าเป็นเกาะไปเลย บ้านเขาเจ้าเป็นเกาะไปเลย แต่ปีนี้สิเป็นจั่งใดแน่ เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะ ก็บ้านเขาเจ้าวิวงามๆ พี่น้อง วิวท่างาม ภูเขารอบๆ เนาะ ลงไปได้บ่นอ พุ้นนอ คือสิบ่ได้ มันบ่สะดวกนะครับเนาะ ทางมันลงบ่ อันจักหน่อย แต่เหลียวเห็นน้ำมาละครับ ริบหรี่อยู่ว่าหั่นเนาะ เดี๋ยว Winya สิเลี้ยวขวาออกไปทางรอบบ้านเขาเจ้าทางพุ้นเนาะ นะครับ ไปเบิ่ง โอ้ยเนาะพี่น้อง บ่ทันหลายเนี่ย ปีที่แล้วท่วมเบิดเด้ครับแถวนี้ ถนนที่ Winya อยู่นี่น้ำปิ่มเบิดเด้นี่นะครับ หนองน้ำมื้อนี้ท่วมปิ่มเบิดล่ะ พุ้นล่ะ ฮอยกั้นน้ำพี่น้อง เห็นปะ อยู่บ้านหลังนั้นเห็นปะ กั้นน้ำแดงๆ อ่ะ นั่นล่ะ ท่วมเท่านั้นเลยนะครับ ตัวนี้บ่ทันเห็นพี่น้องเนาะ นะครับ นี่บ่ทันเห็นเลย นี่นะครับ มาจุดนี้ อ้าว เริ่มเห็นเรือเลยพี่น้อง เห็นเรือเขาเจ้าจอดแล้ว นี่ เห็นปะ นี่ เรือเขาเจ้ามาจอดทางฝั่งแล้ว เห็นบ่นี่ นะครับ เรือจอดฝั่งแล้วนะครับ แสดงว่า โอ้ย น้ำท่วมถนนเบิดแล้วนะครับ นี่ เห็นปะ เรือเขาเจ้ามาจอดตรงนี้แล้วนะครับ เห็นบ่นี่ โอ้ย เขาเจ้าอยู่บ้านใกล้น้ำเนาะ นี่นะครับ เบิ่งดู เนี่ยพี่น้อง เขาเจ้ามาจอด นี่เลย เห็นบ่นี่ จอดริมน้ำริมนี่เลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำบ่ทันได้ขึ้นสูงปานใด เหลือประมาณวาหนึ่งได้อยู่ ค่อยมาขึ้นจุดนี้นะครับนะ ให้ว่าแถวนี้ท่วมหมดนะครับ ปีที่แล้วปีนั้นเนาะ น้ำบ่ทันหลายปานใดดอกพี่น้อง ก็ถือว่าบ่หลายเนาะ ก็ถือว่าบ่ทันได้ขึ้นสูงไป ขึ้นอยู่หังบ่ทันสูง เว้าซื่อดอก เว้ากันซื่อๆ โลดนะครับ ขึ้นมาอยู่หังบ่ทันสูงนะครับ บ่ทันสูง บ่ทันได้สูงมากเกินไปนะนะครับ เอิบ เอิบ โอ้ย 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 นะครับ คิดเบิ่งดูว่าบ้านเขาเจ้านี่เป็นโนน แสดงว่าบ้านเขาเจ้าสูงเติบเด้นี่ ถนนที่เข้ามานี่ท่วมลิบไหมนะครับ ไปตรงไปลงไปพุ้นเบิ่งนะครับเนาะ ตรงไปพุ้นเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่ ตรงนี้น้ำหลายๆ นะครับ ถนนทางบ้านเขาเจ้าก็ลงไปพุ้นแล้ว พุ้นน่ะ น้ำเห็นแล้วพี่น้อง ไปบ่ได้เด้น่ะ เห็นน้ำ น้ำท่วมถนนแล้วน่ะ ก็ไปบ่ได้แล้วนะครับ ก็ขึ้นมาสูงเติบไปแล้วพี่น้อง ก็บ่งบอกว่าขึ้นมาสูงเติบแล้วนะครับ น้ำขึ้นมาสูงเติบพอสมควรแล้ว ถ้าบ่มีฝนนะครับ ถ้าบ่มีฝน ก็คงสิบ่เพิ่มขึ้นสูงหรอกครับ คันมีฝนนำๆ ลงมาบ่แน่นะครับ อากาศแบบนี้ อ้าวๆ ร้อนๆ แบบนี้ บ่แน่นะครับ อาจสิมามีฝนอีกก็ได้เนี่ย เบิ่งเรือเขาเจ้าดูจอดฝั่งนี้แล้ว เบิ่งดูนี่เอา นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เพีย เบิ่งดู เนาะ เขาเจ้าเป็นชาวประมงได้เนาะ เพราะเจ้าเป็นชาวประมงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด น้ำ ก็ถือว่า โอ้ บ้านหลังนี้เขาเจ้าเฮ็ดดีให้ กันน้ำเซาะไหม เขาเจ้าต้องฮู้ว่าน้ำแต่ละปีมันสิขึ้นส่ำใดเนาะ กันเซาะเลย เห็นบ่ อุ้ย ลมแฮงให้พี่น้อง น้ำไปปานทะเลโลด อากาศ เห็นบ่ ปื๊ด ที่โต เนาะครับเนาะ เห็นว่าเลย เห็นเลยว่าน้ำเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่นะนี่ บ่ลงไปก็เบิ่งบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคลอง คลองน้ำซึมขึ้นมาแล้วเนาะ นะครับ เอา เราไปเบิ่งอีกมุมนั้นดูเป็นจั่งใดแน่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่ง โอ้ น้ำก็เริ่มขึ้นอยู่ครับนี่ ก็เพราะว่ามี FC เพิ่นเคยคอมเมนต์มาในคลิป Winya เนาะ ว่าพี่ Winya น้ำมาทางเหนือก็ยังไหลอยู่แฮงอยู่เด้ครับ ไหลลงมานำคลองนำหยังไหมครับ เบิ่งดูเนี่ย ท่วมนาเขาเจ้าขึ้นมาแล้วเด้ เห็นบ่ครับ โอ้ ท่วมไปแล้ว เห็นบ่ครับ ขึ้นมาแล้ว นี่เขาเจ้ามาจอดฝั่งแล้ว เห็นบ่ อีกถ้าฝนตกมาอีกสักลูกนะครับ สักช็อตใหญ่ๆ นี่บ่แน่นะครับ แถวนี้อาจสิท่วมได้ง่ายๆ เนาะนะครับพี่น้อง กะคอยติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้เขาเจ้าเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะ เพราะบ้านเขาเจ้าว่าก็รู้ฮู้อยู่ว่า มันเป็นบ้านเขาเจ้าติดแม่น้ำนะครับเนาะ ติดแม่น้ำ เขาเจ้าก็ต้องอายุจั่งซี้ คนดั้งคนเดิมสมัยแต่ก่อนแม่นบ่ ก็มาปลูกบ้านปลูกซองไว้ใกล้ๆ น้ำ ใกล้ๆ แม่น้ำ มันสิสะดวกในการทำมาหากินเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ทำมาหากินแล้วก็สะดวกในการที่สูบน้ำมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้นะพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ย ทางพี้ก็ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ก็เห็นแล้วว่าน้ำขึ้นมาแล้วนะ ไปก็ถอยยากจักหน่อยนะพี่น้อง ถนนเขาเจ้ารอบบ้านนั่นแหละ แต่ว่ามันแห่งก็สิยากจักหน่อยตรงที่ว่า มันใน เขาเอิ้นหยังอะ มันซอยมันตัน มันลงไปก็เป็นน้ำเนาะนะครับ เบิ่งดูนี่
เป็นหวัดอีก
เดี๋ยวเลาะมาทางนี้ดูครับเนาะ ทางนี้ไปบ่ได้แล้ว น้ำคือเก่า น้ำเต็ม โอ้ย น้ำเต็มหมดแล้วนะครับ พุ้นนะ น้ำเต็มหมดแล้วนะครับ น้ำเต็มหมดแล้วนะครับ ไปลงบ่ได้ เขาเจ้าก็คือมีเรือ มีรถซาเล้ง รถหยังต่างๆ นะครับ เขาเจ้ากั้นไว้เนาะนะครับ มันก็กับ คือว่าของทุกอย่างที่อยู่ในน้ำนี่ เขาเจ้าก็ต้องโยกย้ายขึ้นมาแม่นบ่ โยกย้ายขึ้นมานะครับ กะสรุปนะครับ ง่ายๆ เลยว่าน้ำเขื่อนยังบ่ถึงหมู่บ้านเพิ่นนะ ถ้าท่วมโน่นนี่ ห้วย น้ำเขื่อนเฮาก็สิล้นพุ้นละ ผมมองดูแล้วเนาะ เพราะถนนที่เข้ามา เดี๋ยวนี้พาเบิ่งถนนเข้ามานะครับเนาะ ว่าน้ำมันใกล้ถึงจุดใดแล้วเนาะ นะครับ ไปเบิ่งนำกัน นี่ครับ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์เก่าคานี่แหละ เห็นปะนะครับ เนี่ย เห็นปะพี่น้อง ทางเข้ามาเด้ ทางเข้าบ้านเขาเจ้ามีทางเดียว เข้าได้ทางเดียว ออกได้ทางเดียวนะ พี่น้อง ขอบอกไว้ก่อนนะ เข้าได้ทางเดียว ออกได้ทางเดียวเนาะพี่น้อง บ้านเขาเจ้านะ นอกนั้นก็เป็นน้ำเด้ ทางนั้นเป็น ทางนั้นเป็นเขื่อน เป็นน้ำกั้นเบิดนะครับ ออกได้ทางนี้ทางเดียว เข้าได้ทางนี้ทางเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศ ก็เห็นแล้วว่าบางหม่องเพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วนี่ จังซี่ เห็นบ่ครับนี่ จังซี่เพิ่นก็เกี่ยวแล้วเด้นี่ เนี่ย ท่านนี่เห็นบ่ เออ นี่ก็เกี่ยวแล้วนะครับ นี่เพิ่นก็เกี่ยวแล้ว แสดงเพิ่นเฮ็ดทัน เฮ็ดทันเวลาเนาะ เนี่ยเบิ่งดู ตีหม่องเขียวๆ นี่ติพี่น้อง เห็นบ่ หม่องเขียวๆ <laughs> หม่องบ่ทันเกี่ยวนี่แม่นบ่นี่ สิได้กินบ่ หันเป็นสิข้าวกำลังมาน เนี่ยพี่น้องเกี่ยวแล้วนี่จังซี่ บาดนี้เห็นความลำบากของพี่น้องที่ว่าเลี้ยงงัวเนาะนะครับ น้ำท่วมในตัวเขื่อนแม่นบ่ งัวเขาเจ้าก็ต้องขึ้นมาอยู่นำไฮ่นำนาเขาเจ้าแบบนี้ เห็นบ่ เขาเจ้าก็สิแม่นเพิ่งพาอาศัยกันนะครับเนาะ เนี่ยน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ ว่างัวอยู่นี่มีน้ำ เห็นบ่ พุ้นน่ะ น้ำขาวพังๆ ไปแล้ว เห็นบ่ครับ เนี่ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวนะ น้ำขึ้นมาฮอดนี่แล้วนะครับ ถ้าถนนยังอยู่ แต่เห็นแล้วว่างัวเพิ่นลำบากแล้วล่ะนะครับ นี่เห็นบ่ งัวนี่เป็นหมู่เป็นหมู่ขึ้นมาแล้วนี่ เห็นบ่ นะครับ เพราะมันบ่มีหม่องเลี้ยงเนาะ มันก็สิขึ้นมาแบบนี้ อาศัยมาอยู่จังซี่เนาะครับเนาะ เนี่ย มึงดูครับ ก็เห็นใจด้วยเนี่ยเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงงัวเนาะ ก็เห็นใจเขาเจ้าอยู่ เฮ็ดจั่งใดเนาะ โอ้โห บ่ย้านรถเลยนะครับ เนี่ยน้ำท่วมหมดเลย
เบิ่งเพิ่นกินของหวานหลาย
นี่พี่น้องสังเกตจุดนี้เอา นี่ จุดนี้นี่ข้าวบ่ทันเกี่ยวเลยเด้นี่ มานเลยเด้ครับ ข้าวสิมานเลยเด้นี่ ช่วงนี้ข้าวบ่ว่าข้าวใหญ่ ข้าวน้อย ข้าวหยังแล้วแต่ มานเบิดนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วมแท้ เนี่ยจังซี่เห็นบ่ น้ำ เห็นว่าน้ำขึ้นเบิดนี่ เห็นบ่นี่ เนี่ยขึ้นมาฮอดสิตีนถนนแล้วเด้ครับนี่ เห็นบ่นี่นะครับ เนี่ยขึ้นมาตีนถนนแล้วนะครับ อุ้ย วิวก็งามเนาะ เขาเจ้าเนาะ นะครับ เนี่ยคำว่าศพลบอยู่นี่ ข้าวมานนี่ครับนี่ แต่น้ำยังขึ้นมาอีกจังซี่เรียบร้อยนะครับเนาะ โอ้ย เห็นใจกันนะครับนะ เอาภาวนาอย่าให้มีฝนเถอะครับเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็สิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับเนาะ เบิ่งแล้วก็เห็นใจกันนะครับเนาะ บ่ว่ากันละ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องลงทุน ลงทุนไถ ลงทุนปั่น ลงทุนพันธุ์ข้าวพันธุ์น้ำนะครับนะ เนี่ยเบิ่งดู ข้าวบ่มันขี้ร้ายเด้พี่น้องนี่ จึ่งพึ่งเลยไหม เฮ้ย เบิ่งดู ภาวนาอย่าขึ้นมาอีกเถาะฝนนะครับเนาะ แต่ก็มืดตึ๊บเลยขี้ฟ้าก็ได้ เนาะ จะเฮ็ดจังใดนะพี่น้อง จังซี่จะแก้ปัญหาจังใด เอาคิดว่านะ ก็มีอย่างเดียวก็ต้องรอภาวนาอย่าให้มีฝนตกลงมาอีก น้ำก็จะสิเพิ่มขึ้นกว่านี้เนาะ น่ะท่วมเบิดแล้วพุ้นเนาะ แนมไปพุ้นบ้านภูเขาวงอยู่หัวมุมภูเขาพุ้นละนะครับนะ วิวเขาเจ้างามๆ บรรยากาศดีๆ เนาะ เนี่ยเบิ่งดูนะครับ กะสรุปนะครับว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เฮาก็ขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ นะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องประชาชนอยู่ทางเหนือเขื่อนทางนี้ก็ยอมรับนะครับ ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น งัวข้าวพอเกี่ยวได้ก็สิ เขาเจ้าก็สิต้องเกี่ยวไปก่อนนะครับ งัวควายเขาเจ้าก็สิลำบากหม่องเลี้ยงหม่องหยังเนาะ สิเฮ็ดจั่งใด เอา มันก็เป็นธรรมชาติเนาะ ก็เบิ่งกันไปแยงกันไป เห็นบ่ปีที่แล้วพี่น้อง เบิ่งกำแพงบ้านเขาเจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ แดงๆ ข้างล่างเห็นบ่ นี่นะครับ นั่นล่ะน้ำท่วมปีที่แล้ว เบิ่งดู คือถนนนี่ เส้นนี้สัญจรไปมาหาสู่กันบ่ได้เลย แล้วก็พี่น้องประชาชนอยู่ในบ้านเก่าข่า บ้านโนนสวรรค์เก่าข่านี่ ออกมาก็ต้องนั่งเรือออกไปนะครับ ไปซื้อของต่างๆ นะครับ ไปซื้อหยังต่างๆ รถสัญจรบ่ได้เลย บริเวณนอกจากโฟร์วีลสูงๆ ยกสูงๆ จั่งสิเข้ามาได้นะครับ ทางหน่วยงานทางรัฐเพิ่นก็ลงมาสอดส่องดูแลนะครับ เอาความช่วยเหลือมาให้นะครับ บ่ว่าสิเป็นหน่วยงานทางเขตของเพิ่นเนาะ ก็ โอ้ ฉวยโอกาสตกปลา <laughs> นี่ก็มาตกปลากันทุนๆ โอ้ นี่ท่วมขึ้นมาฮอดพี้แล้วพี่น้อง นี่ ฝั่งขวามือ Winya เด้อนี่ครับนะ ตอนนี้ผมหันหน้าออกทางภูเขาเนี่ย เขาเจ้าตกปลาไวๆ อยู่ น้ำมันขึ้น โอ้ย นี่ก็สิบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ได้ นี่ไหม เห็นปะ โอ้ยนะ ผู้เกี่ยวแล้วก็มีโชคดีไปนะครับเนาะ แต่ผู้บ่ทันเกี่ยวคือสิเบิดสิทธิ์นะครับ สิบ่ได้เกี่ยวดอกซ่อมเบิ่งนะครับ โอ้ย เอาครับ ที่ภัยธรรมชาติเนาะ เพราะว่ามันก็เฮ็ดจั่งใด ผมว่าเฮาต้องมีกลยุทธ์เนาะ ชาวบ้านในเขตนี้ต้องมีแผนว่าเฮาสิเฮ็ดนาหน้าใด เฮ็ดหน้าแล้งน้ำก็สิบ่มี ให้เขาเจ้าเฮ็ด คิดเบิ่งแล้วอีกเด้ อีกมุมหนึ่งนะครับ หน้าแล้งก็สิบ่มีน้ำมาให้เฮ็ดนาปังเนาะนะครับ เฮ็ดหน้าฝนนี่ล่ะ ฝนก็น้ำหลายก็ท่วมอีกซะ มันก็ลำบากอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าชาวไร่ชาวนาเฮานี่ คิดเบิ่งแล้วก็ลำบากนะ ลำบากลำบนเนาะ ก็เอาใจซอยกันนะครับเนาะพี่น้อง โอ้ย วิวเขาเจ้าจะเป็นงามให้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิไปเบิ่งน้ำหม่องใดแน่ น้ำคือมันขึ้นขนาดนี้ บ้านโนนสวรรค์เก่าข่าก็บ่ทันท่วมหมู่บ้านเขาเจ้า แต่ว่าเริ่มขึ้นมาถึงถนนแล้วนะครับ ถึงถนนที่ Winya ขับรถออกมาจากหมู่บ้านเขาเจ้านะ นี่ถนนเข้าบ้านเขาเจ้ามีเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ เนี่ยความเดือดร้อนของผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเห็นปะ เลี้ยงงัวเขาเจ้าก็ต้องมาล่ามไว้จั่งซี้นะครับ บ่มีหม่องปล่อย มันไปบ่ได้เนาะ ก็ปล่อยขึ้นภูเขาพุ้นล่ะนะครับ เขาเจ้าก็สิลำบากลำบนจักหน่อย ลำบากจักหน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจนะครับ ผม Winya พาเที่ยว ก็เป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะ สำหรับพี่น้องมาสิยาวเนาะ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ เนี่ยเบิ่งดู โอ้ย เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เนี่ย เบิ่งดู เขาเจ้ามาล่ามสิ ให้กินเฟียงซะได้บาดนี่ ให้กินเฟียงเอาเด้นี่ เห็นบ่ นะครับ เนี่ยความลำบากนะ ครับผม อ่ะ ผม Winya พาเที่ยวก็ขอบคุณพี่น้องที่ตามนะครับ มันมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ Winya พาเที่ยวนะครับเด้อ คลิปหน้าเฮาเจอกันไปเที่ยวเบิ่งน้ำใสบ้านภูคำเบ้าติ ก็ยังอีกจุดหนึ่งเป็นตาเบิ่งอยู่เนี่ยนะ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ